สวัสดีวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ทีเด็ดตัวเดียวคัดเน้นๆวันนี้ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ลงสนามเวลา 02:45 น.นักบุญเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านที่เซนต์แมรี่นะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้กันก่อนนะครับ ทางด้านเซาแธมป์ตันนะวันนี้ก็นำทีมมาโดยอดัมอาร์มสตรองนะครับอามันโดโบย่านะ โมฮัมเหม็ด เอลยูนูซี่นะครับ แล้วก็มีพวกโรเมอูนะครับ เจมส์วอร์ดพาวนะครับ พร้อมลงสนาม ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดก็นำทัพมาโดยอีวานโทนี่นะครับไบรอันเอมิลโบนะ รวมไปถึงแมทเทียสเยนเซ่นนะครับ เซจิคานอสนะครับ อิธานพินอกนะครับ พร้อมลงสนามนะ มาดูฟอร์มโดยรวมของเซาแธมป์ตันนะครับเซาแธมป์ตัน 5 นัดหลังสุดถือว่าผลงานโอเคนะครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดนี้เล่นในบอลถ้วย FA คัพนะครับ เสมอกับสวอนซีในเวลา 1-1 นะ ไปชนะในช่วงต่อเวลา 3-2 นะครับ ส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ด 5 นัดหลังสุดแพ้ 3 ชนะ 2 นะครับ 2 นัดล่าสุดนี้ชนะรวดเลย ชนะแอสตันวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีก 2-1 และล่าสุดเล่นใน FA คัพชนะพอร์ตเวลนะครับ 4-1 มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 12 นะครับ ส่วนเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ 14 นะเบรนท์ฟอร์ดมี 23 คะแนนนะครับ ส่วนเซาแธมป์ตันมี 21 คะแนนนะครับ วันนี้เล่นที่บ้านเซาแธมป์ตันนะ ก็ต้องบอกว่านักบุญนะครับเซาแธมป์ตันดูเป็นต่อนิดๆนะครับนะแต่คู่นี้เฮียยังเชื่อว่าสูสีนะครับ ออกได้ทั้ง 3 หน้านะ วันนี้เซาแธมป์ตันเป็นต่อครึ่งลูกนะครับ อยากให้เชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ เชื่อว่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้ครับ วันนี้เกมสนุกแน่นอนครับ จัดไปเน้นๆวันนี้ออกไปที่บอลรองนะครับเบรนท์ฟอร์ดครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ